สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พบกันเช่นเคยเป็นประจำนะครับ กับรายการวิเวกชาแนล วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ทำไมกระดูกจึงกลายเป็นพระธาตุ พระธาตุวิสัชนาธรรมโดย หลวงพ่อพุธฐานิโย ถาม ทำไมพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เมื่อนิพพานไปแล้วกระดูกจึงกลายเป็นพระธาตุครับหลวงปู่ หลวงปู่ท่านก็ได้ตอบว่า หลักเกณฑ์ของการปฏิบัติธรรมเพื่อทำให้สติให้เป็นมหาสติ ซึ่งเรียกว่า มหาสติปัฏฐานสี่พระพุทธองค์ ท่านทรงกำหนดให้พิจารณา กายเวทนาจิต ธรรม การพิจารณากายก็คือ การเจริญกายสติ กำหนดเพ่งดูผมขนเล็บฟันหนังเอ็นเนื้อกระดูก ในขณะที่เพ่งลงไปนั้นเมื่อจิตสงบไปแล้วเราจะมองเห็นส่วนต่างๆของร่างกาย ที่มีลักษณะใสเหมือนแก้ว มองไปที่ผมผมก็เป็นแก้ว มองไปที่ขนขนก็เป็นแก้ว ทีนี้ในเมื่อจิตมาท่องเที่ยวอยู่ในกาย นักปฏิบัติท่านเอากายเป็นเครื่องอยู่ที่จิต เป็นฐานที่ตั้งของสติให้มีมหาสติ ยิ่งจิตของเรามีความละเอียดขึ้นเท่าไร ความสว่างไสวปรากฏขึ้นในกายอย่างน่าอัศจรรย์ มองไปที่ไหนๆส่วนไหนๆก็เป็นแก้วไปหมด ทีนี้ถ้าหาก ท่านผู้นั้นมีจิตบริสุทธิ์สะอาด บรรลุพระอรหันต์เมื่อไร ในเมื่อท่านนิพพานไปแล้ว ส่วนต่างๆของร่างกายท่านก็จะกลายเป็นพระธาตุไปหมด พระธาตุบางท่านก็ใส ของบางท่านก็ไม่ใส อันนั้นเป็นเรื่องของความสว่างไสวของจิตของแต่ละท่าน ตัวอย่างที่เปรียบเทียบก็คือว่า เช่นอย่างหมอเรียนวิชาไสยศาสตร์ เขามีมนต์ต่อกระดูก เช่นอย่างกระดูกหักนี้ เขาท่องแต่เพียงคาถาอาคมแล้ว ก็เป่าลงไปเท่านั้น สามารถต่อกระดูกได้ พวกไสยศาสตร์นี้ เขาไม่ได้อาศัยสมาธิอย่างละเอียด เหมือนการปฏิบัติสมถวิปัสสนา เพียงแค่น้อมใจเชื่อคาถาอาคมที่เขาเรียนมาเท่านั้น แล้วในเมื่อเขาเป่าลงไปนั้น ก็สามารถทำให้กระดูกต่อเข้าด้วยกันได้ ถามหลวงพ่ออีกไปว่า พระธาตุที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ จะทราบได้อย่างไรครับว่า เป็นพระธาตุจริงหรือพระธาตุปลอม หลวงพ่อท่านก็บอกว่า เรื่องนี้ถ้าหากเราสงสัย เราไม่สามารถจะทราบว่าอะไรเป็นของจริง อะไรเป็นของปลอม เราไปเทียบกับพระพุทธรูปที่เราหล่อขึ้น เราสมมุติว่านี่เป็นพระพุทธรูป นี่เป็นองค์แทนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรากราบไหว้บูชาก็เป็นบุญ พระธาตุนี้ที่มีลักษณะเป็นพระธาตุ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าเป็นพระธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ แต่เราสมมุติเอาว่าเป็นพระธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราสักการะบูชาก็เป็นบุญเป็นกุศล จะจริงหรือไม่ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่จิตของเรานี้ว่า เชื่อในพระพุทธเจ้าหรือไม่ ถามหลวงพ่อต่อไปอีกว่า แล้วอัฐิของพระที่มรณภาพลงไปแล้ว กลายเป็นพระธาตุขึ้นมานั้น เพราะเหตุใดครับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็ตอบว่า อัฐิของพระที่มรณภาพแล้วกลายเป็นพระธาตุขึ้นมานั้น จะต้องเป็นอัฐิของพระอริยบุคคล ตั้งแต่ชั้นพระโสดาบันขึ้นไป ทีนี้มีปัญหาว่าทำไมกระดูกคนที่ตายไปแล้ว แม้จะเก็บไว้สักพันปีหมื่นปี ก็ยังเป็นกระดูกอยู่อย่างเดิม ไม่แปรสภาพเป็นอย่างอื่น นอกจากจะผุพังไปเป็นดิน เป็นหญ้าไปเท่านั้น แต่กระดูกของพระอริยบุคคลนี้ทำไมกลายเป็นพระธาตุขึ้นมาได้ อันนี้เป็นปัญหาที่น่าสงสัย ถ้าหากเราจะนึกไปถึงหลักการปฏิบัติ เกี่ยวกับเรื่องมหาสติ มหาปัฏฐาน กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เฉพาะกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนี้ เราตั้งกายของเราเป็นฐานที่ตั้งของสติ เป็นฐานที่รู้ของจิต เพื่อเป็นการฝึกฝนอบรมสติให้มีประสิทธิภาพขึ้น จนกลายเป็นมหาสติ ทีนี้โดยทางปฏิบัติแล้ว พระผู้ที่ปฏิบัติท่านก็เพ่งอาการ 32 ผม ขน เล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้น เป็นเครื่องรู้ของจิต เป็นเครื่องระลึกของสติ ในเมื่อกายคืออาการ 32 ถูกเพ่งบ่อยเข้า จิตเกิดเป็นสมาธิ แล้วย่อมเกิดนิมิตให้เห็นในกายทั่วไป ส่วนมากที่ปรากฏให้รู้เห็นอยู่นานที่สุดก็คือกระดูก มีโครงกระดูกเป็นต้น ซึ่งในบางครั้ง ในเมื่อจิตวิ่งเข้ามาดูกาย แล้วก็มาสงบสว่างในกาย จิตจะมองทะลุกายออกมา มีลักษณะเหมือนคล้ายๆกับแก้วใสโปร่ง มีความใสเหมือนกับแก้วโปร่ง เพราะฉะนั้นกระดูกของพระอริยบุคคล ถูกจิตที่บริสุทธิ์สะอาด เพ่งเป็นวิหารธรรมอยู่บ่อยๆ ด้วยอิทธิพลของจิตนั้น จะสามารถทำให้กระดูกของท่าน เมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว กลายเป็นพระธาตุขึ้นมาได้ สำหรับในทางทฤษฎีอื่นนั้นไม่สามารถที่จะนำมาประกอบกับปัญหานี้ได้ แต่ถ้าจะพิจารณาตามประสบการณ์ที่เคยผ่านมาแล้ว รู้สึกว่าจิตเมื่อเพ่งดูโครงกระดูก จะรู้สึกว่าโครงกระดูกนั้นมีความใสเหมือนแก้ว เพราะในขณะที่จิตของเราสงบสว่าง แล้วเกิดนิมิตขึ้นมา พอมองเห็นได้ ข้อเปรียบเทียบก็คือว่า ขณะที่ว่าพระอริยบุคคลที่ท่านเพ่งด้วยอาการ 32 คือร่างกายของท่านจนจิตเกิดเป็นสมาธิ รู้จริงเห็นจริง ภายในกาย แล้วก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมีความใสสะอาด สว่างไสวไปหมดภายในกาย เมื่อท่านได้มรณภาพลงไปแล้ว กระดูกก็กลายเป็นพระธาตุขึ้นมาได้ อันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่ไม่น่าสงสัยเท่าไรนัก แต่สำหรับนักเรียนมนต์ไสยศาสตร์เพียงเล็กๆน้อยๆ เพียงแต่คาถาอาคมแล้วไปเสกน้ำมัน ไปทาแล้วก็เป่า ให้คนในขณะที่ขาหักแขนหัก ก็ยังมีประสิทธิภาพพอที่จะต่อกันได้ เพราะด้วยอำนาจแห่งพลังมนต์และพลังจิต ฉะนั้นจิตของท่านผู้บำเพ็ญสมาธิภาวนานี้ไม่ต้องกล่าวถึงเลยว่าจะมีประสิทธิภาพ ซึ่งสามารถทำให้กระดูกกลายเป็นพระธาตุขึ้นมาได้